งบน้อยมี ทุนเล่นนิดเดียวก็วันนี้เราขอฟันธงที่ หก เจ็ด หก วันนี้แนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะ ใครชอบก็ตามนะคะ ใครไม่ชอบเลื่อนผ่านค่ะ ไม่ได้บังคับให้ใครซื้อตามนะคะ หรือว่าใครก็ดูแนวทางไปเรื่อยๆ ไม่ได้บังคับว่าให้ต้องซื้อตามทันทีทันใดค่ะทุกคน ใครชอบก็ตามนะคะ ถ้าใครชอบตัวเดียวกันก็ตามได้เลยนะคะ วันนี้แนวทางหวยลาวพัฒนางวดวันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะทุกคน วันนี้เราชอบหกนะคะ ฟันที่หกเลยค่ะ หก รองเจ็ดนะคะ วันนี้ชอบที่หกนะคะ ส่วนสามตัววันนี้จะให้สองหางค่ะทุกคน สามตัววันนี้จะมี หก หก แปด วันนี้อาจจะเบิ้ลหรือเบิ้ลหามนะคะ วันนี้อาจจะเบิ้ลหรือเบิ้ลหาม ถ้าใครชอบเบิ้ลหาม ก็ หก หก แปด หรือว่า หก แปด หก ได้ค่ะ อีกหนึ่งหางนะคะ แปด เจ็ด หก มีหก หก แปด แล้วก็แปด เจ็ด หก นะคะ สามตัว สองตัวนะคะทุกคน หก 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 ห้า หก เก้า งบน้อยมี ทุนเล่นนิดเดียวก็วันนี้เราขอฟันธงที่ หก เจ็ด หก แปด แปด เจ็ด ค่ะ ส่วนเม็ดเดียวที่เราชอบนะคะ เม็ดเดียวนะคะ วันนี้เม็ดเดียว ใครชอบก็ตามค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นให้ทุกคนพิจารณาดูเองนะคะ ว่าชอบแนวทางตัวไหนนะคะ เม็ดเดียวให้ที่หกเจ็ดค่ะ อาจจะเยอะหน่อยนะคะทุกคน แต่ว่าถ้ากลัวว่าตัดออกไปแล้วมัน จะเข้าอีกรอบนะคะ เพราะว่าเคยตัดตัวที่ คิดว่ามันไม่มา มันก็ดันมาค่ะทุกคน วันนี้แนวทางหวยลาวพัฒนาของเรา ฟันธงที่หกนะคะ ฟันธงที่หกรองเจ็ดนะคะ สามตัวอยู่ที่หกหกแปด แปดเจ็ดหก สองตัวที่หกหก หกห้า หกเก้า ส่วนงบน้อยที่ใครอยากจะเล่นนะคะ หกเจ็ด หกแปด แปดเจ็ด เม็ดเดียวฟันที่หกเจ็ดค่ะทุกคน เม็ดเดียวฟันที่หกเจ็ดนะคะ เลขทุกตัวไปกลับด้วยนะคะทุกคน เลขทุกตัวไปกลับด้วยนะคะ วันนี้ชอบตัวไหนนะคะ วันนี้ชอบที่หกแปดกับหกเจ็ดค่ะ แต่ว่าหกเจ็ดนี่ชอบมากนะคะ หกเจ็ดชอบ ถ้าชอบก็ชอบที่หกแปดและหกเจ็ดนะคะ ส่วนสองตัวสามตัวนี่หกหก หกห้า หกเก้า คือตามสูตรคำนวณที่คิดมามันจะได้ มันจะได้ตัวนี้ด้วยค่ะทุกคน มันจะได้หกห้า หกหก หกเก้า สองตัวนี้ระวังเลยค่ะ หรือใครมีงบเยอะก็รูดหกนะคะ รูดหกวิ่งหกได้เลยค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อตัวเจาะนะคะ ถ้าว่ามันเป็นงบที่เยอะไปหน่อยก็ซื้อตัวเจาะนะคะ ส่วนถ้าใครถ้ารูดหกวิ่งหก แต่ว่าถ้าอยากซื้อตัวเจาะด้วยเราขอแนะนำเป็นหกเจ็ดหกแปดนะคะ เป็นหกเจ็ดหกแปดนะคะทุกคน อยู่ที่พิจารณาใครชอบนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลค่ะทุกคน ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ